ก็มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าเนี่ยฉันอยากทำให้แบบว่าร้านเราเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะอยากให้ร้านเราใหญ่ให้ได้เลย
เมื่อกี้มันมีคีย์หนึ่งที่คุณแม่บอกผมว่าทำไมคุณแม่ไม่ยอมขยายร้าน แม่บอกไม่มีคนช่วยรอลูกๆโตมาถึงขยาย คำถามคือแล้วพี่มีสองร้านมีติ่มซำอยู่หนึ่งสาขา
ใช่ค่ะ
แล้วมาเปิดที่นี่อีกทำไมพี่ทำได้
ก็
วิธีการของพี่แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่ยังไง
สร้างทีมมั้งคะ
อืม
น่าจะสร้างทีมแล้วก็มีทีมที่ดีมันก็เลยเริ่มแบบว่าเออสร้างทีมสร้างระบบสร้างผู้จัดการร้าน
อืม
อ่าทำการตรวจสอบ
อืม
ระบบการเงินแบบนี้ค่ะ
อืม นี่อันนี้สำคัญมากที่เราคุยตั้งแต่ตอนต้นว่าเจ้าของธุรกิจแบบเถ้าแก่ กับเจ้าของธุรกิจแบบที่มี entrepreneurship เนี่ยต่างกันยังไงตรงเนี้ยพี่เขากำลังจะทำให้เห็นอย่างเห็นได้ชัดแล้วว่า แบบเถ้าแก่เนี่ยทุกอย่างในการตัดสินใจจะต้องขึ้นอยู่กับเถ้าแก่คนเดียวง่ายรวดเร็วอ่าแต่ ถ้ามันมีการตัดสินใจเยอะมันก็จะช้า
อือฮึ
อืมต่างกันกับการสร้างทีมและกระจายอำนาจมันจะทำให้สามารถขยายทีมในแบบเดียวกันเนี่ยไปในส่วนอื่นๆได้
ค่ะ
พี่ตั้งใจขยายทีมไปในด้านอะไรบ้างครับ
ก็มี operation
อืมมีฝ่ายบริหารจัดการหนึ่ง
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะใน operation ฝ่ายจัดซื้อ ค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็ฝ่ายของ
ฝ่ายจัดซื้ออีกหนึ่ง
production line แล้วสุดท้ายก็ฝ่ายบัญชี
ตั้งทีมขึ้นอืม อืม
สำคัญ
พี่ดูด้านไหน
ของพี่
บัญชีเพราะพี่จบการเงินมา
<laughs> ไม่ใช่ของพี่ดูการผลิตดูรวมๆแต่จะเป็นคน create สินค้าใหม่ๆแบบนี้ค่ะ
อืม มีขยายสาขาเพิ่มอีกไหม
มี
ฮะแสดงว่าหลังจากมาขยายนี้อีกนานแค่ไหนขยายสาขาต่ออีกครับ
อือ ก็เริ่มไปที่เซ็นทรัลพระรามสอง ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเซ็นทรัลก็ชวนเราไปเรื่อยๆเลย เซ็นทรัลพระรามสองพระรามสามแจ้งวัฒนะงามวงวานอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ทำแบบนี้ได้เพราะมีทีม
ใช่
อืม
ไม่งั้นเราก็การควบคุมบัญชีเราก็ทำไม่ได้การตรวจสอบเราก็ทำไม่ได้แต่เราก็มีเหมือน incentive นะคะถ้าพนักงานทำได้ทำได้ดีอย่างเงี้ยเราก็เอาเงินที่ส่วนที่เราทำให้เขาลดลดต้นทุนให้เราได้เนี่ยก็ให้เป็นรางวัลเขากลับไป
เป็นรูปแบบของบริษัทมากขึ้น
ใช่เป็นบริษัทอันนี้ก็จะมาหุ้นกับพี่ชายคนโต
พี่ชายกับเรามีวิธีการบริหารแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็แตกต่างนะคะเขาเขาจะไว้ใจให้มุ้ยไปดูทางด้านอาหาร
อือฮึ
ทางด้านอาหารทางด้านเอ่อ operation ทางด้านอะไรเหล่านี้
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะเป็นเอ่อทางด้าน ไอ ที ทางด้านแบบเอ่อการจัดการหลังบ้านหาระบบใหม่ๆเข้ามาหาระบบคิดเงินระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าเท่าที่ฟังดูพอมันมีทีมอ่ะ
อืม
พี่พร้อมขยายได้อย่างรวดเร็วเลย
เหมือนเราสร้างทายาทอย่างนี้ดีกว่าไหมคะ
อืม
ให้เขาดูร้านแทนเราได้
ทำยังไงอะครับ
เป็นการคุยเป็นการเทรนนิ่งกันเป็นการแบบว่าเราเอาคนเข้ามาสอนบอกการบริหารร้านต้องมีอะไรบ้างเพราะตอนแรกๆเราทำร้านเนี้ยพี่มี่ก็เชื่อว่าเราอะทำร้านไม่ได้ดี อย่างเงี้ยเราก็เอาการติของลูกค้ามาเนี่ยมานั่งคุยกัน แล้วก็เขาขาดอะไรเราหาสิ่งนั้นมาเติมให้เขา อย่างขาดการแบบ service mind การบริหารงานที่ดีการบริหารคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่เราทำอย่างนี้ตลอด
อืม
แล้วก็พยายามแบบว่าเราให้โอกาสคนที่ในเนี้ยไม่ต้องอาวุโสที่สุด เป็นคนที่เก่งที่สุด ขึ้นมาเป็นคนดูแล
ก็คือสร้างให้มีคนสามารถรับผิดชอบในแต่ละ
ใช่
แต่ละหน่วยงานขึ้นมา
ค่ะ